สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมเนาะอันนี้จะมาสายหลวงปู่แผ้วเนาะจะมีเหรียญหลวงปู่แผ้วเนาะ ก็จะมีเป็นชุดเนาะก็ ถ้าใครสนใจเหมาเป็นชุดก็ทักมาเนาะเรื่องของหลวงปู่แผ้วหลวงปู่แผ้วเนาะครับผมเนาะก็จะมีตะกรุดสองดอกกับเหรียญสามเหรียญเนาะนี่ครับก็เหรียญสี่สามเหรียญนะครับผมเนาะก็ทักเข้ามาเนาะแต่อันนี้น้องให้ชมคลิปนี้ให้น้องจะมาให้ชมเหรียญเดียวก่อนเนาะคลิป ทีละคลิปทีละเหรียญเนาะ <laughs> จะได้อันนี้กันเนาะครับผมเนาะก็จะมีโค้ดมี อันนี้น่าจะมีโค้ด เนาะมีโค้ด ถูกต้องเนาะอันดับแรกน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านเนาะก็เปรียบเทียบสปอนเซอร์ทุกคนเนาะทั้งลูกค้าทั้งคนที่กด ติดตามห้าร้อยกว่าท่านนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะที่กดให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมเนาะได้ทำได้สรรหาพระดีๆพระ ราคาถูกๆมาให้พี่ๆได้เช่าบูชาเนาะครับผมเนาะด้วยใจด้วยศรัทธาเนาะ ก็กราบขอบพระคุณครับเนาะครับผมแล้วก็กราบขอบขอบพระคุณ เสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋เนาะที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณ สำหรับ ทุกๆท่านนะครับผมเนาะที่ไว้วางใจน้องนะครับผมก็ สำหรับลูกค้าใหม่เนาะที่อยากติดต่อสอบถามหรือเช่าบูชากับผมก็ อันนี้ก็เป็น add ไลน์ผมเนาะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้หรือว่าจะเป็นอันนี้เบอร์โทรเนาะ เบอร์อันเบอร์โทร ติดต่อเบอร์โทรน้องก็ได้เนาะครับผมเนาะในเบอร์นี้สำหรับใครที่เล่นไลน์เล่น โทรศัพท์ไม่เก่งไม่คล่องนะครับผมเนาะก็โทรมาอันนี้ก็หมายเลขบัญชีกับชื่อ นามสกุลเนาะสำหรับถ้าการโอน ต้องให้ตรงนะครับถ้าไม่ตรง มันก็จะมีปัญหากันเนาะครับผมเนาะก็เช็คดีๆนะครับสำหรับใครที่ โอน เนาะใครที่จดไปแล้วก็โอนเนาะครับผมเนาะก็เช็คชื่อนามสกุลนะครับผมให้ตรงเนาะครับผมเนาะถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่เข้าของผมเนาะ <laughs> แล้วพี่จะไม่ได้พระเนาะอันนี้น้องก็ จะมา ให้ชมเหรียญเนาะครับผมเนาะพอดีก็ถ่ายคลิปต่อๆกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญก็น้องก็จะลง เป็นระยะระยะเนาะครับผมเนาะสำหรับเหรียญ เนาะก็ถ้าใครทักมาก่อนทักมาหลังก็ลองทักมาดูครับผมเรื่องเหรียญเหรียญไหนเนาะ ก็อันนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้หลักร้อยครับผมเนาะนี่ครับหลักร้อยหมดอันนี้มีหลักพันมีอันเดียวเนาะพันพันกว่าเนาะ <laughs> อันนี้หลักพันเนาะเรื่องราคานี่น้อง ไม่อยากบอกเนาะครับเพราะว่าที่นี่ประเทศไทยเนาะ <laughs> ก็ต้องรู้ๆกันอยู่เนาะถ้าเรื่อง อันนี้เนาะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันหลายๆด้านเนาะเรื่องราคาเนาะเดี๋ยวทักมาถามหรือโทรมาถามดีกว่าเนาะครับเรื่องราคาเนาะเพราะว่ามีคน ชี้แจงมาอยู่ว่า บอกราคาอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะครับผมเคยบอกเป็นบางคลิปแล้วเนาะแต่ว่า หลังๆนี่มันก็จะมีปัญหาเนาะเรื่องช่องเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนาะ เรื่องนู่นเรื่องนี้เนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวน้องจะบอกเป็นหลักดีกว่าหลักพันหลักร้อยหลักหน่วยอะไรเงี้ยดีกว่าเนาะแล้วก็ ทักมาคุยกันเนาะเรื่องราคาอันนี้ก็หลักร้อยครับผมถูกๆครับผมเนาะก็ไม่เกินครึ่งครับผมเนาะก็ไม่เกินครึ่ง ก็ไม่ถึงแบงค์เทาเนาะครับผมก็ครึ่งครึ่งแบงค์เทาเนาะ ก็น่าต่ำอาจจะต่ำกว่านั้นเนาะนี่ครับอันนี้เส้นขนแมวเต็มเลยครับเนาะอันนี้ก็แท้เนาะครับผมเนาะ หลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับผมเนาะ ดูเนื้อดูสีครับดูเนื้อดูสีถ้าของปลอมเนี่ยอาจจะ สีสันอาจจะไม่มันจะเสมอกันหมดเนาะอันนี้จะเป็นสีรุ้งๆเห็นไหมเนาะ นี่ครับเนาะ สีสันของเหรียญความคมชัดเนาะของเหรียญ อันนี้ข้างหลังเป็นพุธโทนะครับเป็นคำที่ดีเนาะพุธโทอายุ เก้าสิบแปดปี นี่ครับ วัดกำแพงแสนอายุยืนนะครับพุธโท เนาะ นี่ครับลางหมัน วัดเอาอันนี้ทำไมเขียนวงเล็บลางหมันอ๋ออำเภอกำแพงแสนเนาะ <laughs> อำเภอกำแพงแสนอันนี้วัดลางหมันเนาะครับออกวัดลางหมัน นี่ครับพุธโทพุธโทนี่ครับเนาะ นี่ท่องพุธโทพุธโทก็สุดยอดแล้วครับแค่พุธโทเนาะนี่ความคมชัดของเหรียญเนาะครับผมตรงขอบตรง อะไรต่างๆเนื้อผิวพรรณเหรียญนี่ครับมีเส้น เห็นไหมเส้น เขาเรียกว่าเส้นอะไรเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนะครับเนาะคมชัดนี่ครับเนาะ ไม่แท้ก็ ไม่รู้ว่าไงแล้วเนาะครับผมถ้าแบบนี้เนาะอายุยืนนี่ก็ตอกเนาะครับผมเนาะแต่ว่าคำคำว่าอายุยืนนี่มันอาจจะนี่นี่ครับเนื้อเปิดเนาะเป็นเหรียญเปิดพวกเนื้อมันจะเปิดเป็นบางช่วงบางตอนเนาะเป็นธรรมชาติของมันเนาะครับผมเนาะของเนื้อเหรียญ นี่ครับ ค่อยเป็นอันนี้เป็นสีรุ้งๆเนาะครับผมเนาะเขาเรียกว่าเนื้อเปิดใช่ไหมเนาะนี่ครับเห็นไหมสีสันแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมมันมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าของปลอมนี่มันทำแบบนี้ไม่ได้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับจมูกก็โด่งๆไม่ต้องกลัวครับเรื่องจมูกมันคมๆเนาะตัวหนังสือยังไม่สึกหรอครับผมเนาะสภาพเหรียญนี่น้องว่าน่าจะร้อยเป๊ะเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเขาเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมกรอบกันน้ำเขาเรียกว่าเลี่ยมกรอบกันน้ำใช่ไหมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็กันน้ำเหมือนกันเนาะแต่ใส่หน้ากากนะครับนี่ใส่หน้ากาก เนาะยิงเขาเรียกว่าอะไรยิงเลเซอร์เนาะทุกวันนี้เขาใช้เลเซอร์ยิงกันหมดก็เกือบหมดทุกเจ้าแล้วนะครับผมเนาะสำหรับการใส่กรอบเนาะแต่ใส่กรอบนี่ก็บอกตรงๆนี่ก็ ถ้าตีไปนี่ อย่างต่ำสุดผมว่าสามร้อยห้าสิบนะครับเนาะ เนาะประมาณนี้สาม สามร้อยห้าสิบถ้ารู้ๆจากกันก็ประมาณสามร้อยอะเนาะตีไปสามร้อยนี่นี่ก็ถ้าราคาพระก็หักลบกรอบไปแล้วก็หักลบราคาพระไปนี่ก็เหลือราคาพระนี่ก็คิดดูราคาพระจะเท่าไหร่เนาะครับผมเนาะก็ถ้าตัวนี้หลักร้อยแล้วป๊บก็ อาจจะ ลบจากนี่ไปก็เป็นราคาพระอีกนะครับอันนี้ก็จะมี option ให้ให้แถมให้ด้วยนะครับผม option เนาะโอ้มีเกษาด้วยตัวนี้เกษาหลวงพ่อด้วยโอ้แน่นอนแน่นอนครับผม อันนี้ก็มีเกษานะครับนี่ก็มีเกษาเนาะ นี่ครับอันนี้อันนี้ นี่ครับบางคนใส่คู่กันไปเล่นนะครับไปเล่นเช้าเนาะเมตตาหรือใช้ไปทางที่อะไร อำนาจบารมีก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับ เดินทางค้าขายอะไรก็ได้ครับผมใส่คู่กันนะครับไปไหนมาไหนนี่ครับเนาะทำน้ำมนต์อาบน้ำทุกวันก็ดีครับผมเนาะสำหรับซองเหรียญนี้ ไม่ต้องกลัวครับอันนี้ก็พุธโทนี่ก็ทำน้ำมนต์ได้นะครับสำหรับของหลวงปู่แผ้วนะครับผมเนาะ ก็ทรายเหนียวเหมือนกันนี่ครับแช่ทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับใส่อ่างใส่อันนี้ไว้เลยเนาะทุกๆวันพระสวดมนต์เสร็จเนาะหลังวันพระ ก็ตักมาขันหนึ่งขันเล็กๆเนาะกระบวยเล็กๆก็ได้ครับผมเนาะเอามาใส่ กระมังอาบน้ำเนาะใส่ถังอาบน้ำเนาะเทใส่ถังอาบน้ำล้างหน้าครับผมเนาะก็ดีเหมือนกันครับล้างซวยล้างอะไรไปนะครับผมสำหรับ ใครที่อยากทำน้ำมนต์เนาะนี่ครับปกปักรักษา ยิ่งอาบบ่อยก็ยิ่งดีครับผมเหรียญพุธโทครับผมก็เขาเขียนว่าพุธโทก็ ลองท่องพุธโทพุธโทก่อนนอนก็ดีครับผมเนาะเนาะก็ลองท่องบางคนก็ท่องนะครับผมเนาะ นี่ครับดี สำหรับพุธโทพุธโทน้องก็ว่านี่เหรียญดีอันนี้ก็หลักร้อยนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญนี้ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเรื่องราคาราคาเนาะก็ราคาอยากได้ราคาเหมา ก็มีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าราคา แยกมันก็จะแยกเป็นเหรียญเป็นเหรียญแล้วแต่ราคาบางอย่างบางอันนี้ไปนะครับผมสำหรับ ราคาเรื่องราคาครับผมเนาะแต่ว่าจะให้น้อง เก่าออกมานี่มันไม่ได้แล้วครับตอนนี้เนาะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางในบางสิ่งบางอย่างเนาะครับผมเนาะเพราะว่ามันก็จะกลายเป็น ลำบากผมเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมก็ ช่องผมก็ยังไม่ไม่ได้ขึ้นแบบเป็นหลักเป็นฐานใน YouTube เนาะก็แค่คน กดกฎกติกาก็ยังไม่ครบเนาะครับผมเพราะว่าตอนนี้น้องก็ยัง สรรหาอยู่นะครับผมเนาะก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ กดติดตามให้น้องเนาะก็กดติดตามถึงจำนวนการดูการยอดถึงอะไรกดลงกดไลค์ถึงอะไรเงี้ยน้องถึงจะเข้าเป็น อะไร YouTube เต็มตัวเนาะถ้าน้องได้ใบได้อะไรของ YouTube มาเดี๋ยวน้องจะลงคลิปให้ดูเนาะก็ จะมี อาจจะมีของจงของแจกจัดกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็ตอนปีใหม่น้องก็จัดไปแล้วก็แจกแจกจริงครับน้องรับประกันเนาะถ้าใครไม่เชื่อก็ อยากดูใบเสร็จอยากดูอันนี้ก็ว่าอยู่กับใครก็ได้ครับผมเนาะก็ตามที่น้องเคยลงเนาะครับผมว่าว่ามีการจับแจกอะไรเนาะครับผมเนาะน้องก็ให้เวลาอยู่ถึงว่าบางคน สามสี่ วันถึงจะมาดูคลิปผมทีนึงอะไรเงี้ยเนาะ ก็น้องก็จะให้เวลาอยู่เป็นเดือนอยู่เพื่อในการลงชื่อเนาะลงชื่อเขียนชื่อเขียนอะไรอยู่ใต้คอมเมนต์อะไรเงี้ยเนาะถ้าเวลาน้องแจกเนาะครับผมไม่ต้องกลัวครับผมความยุติธรรมเนาะ <laughs> ผมถ้าน้องแจกก็คือแจกนะครับผมเนาะก็รอดูตอนสงกรานต์ก็ไม่แน่ครับผมน้องดูก่อนเนาะเผื่องบประมาณมีก็อาจจะหาอะไรมาแจกพี่ๆนะครับอาจจะเป็นหลวงพ่อชั้นไหนหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมเนาะ ลองมาดูกัน อันนี้ก็ถ้าราคาเหมาก็อีกแบบนึงถ้าราคา แยกก็อีกแบบนึงครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้น้องก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอเพียงแค่นี้เดี๋ยวน้องจะได้ทำคลิป เหรียญต่อไปนะครับผมเนาะสำหรับ ใครที่อันนี้เนาะถ้าใครมาดูทีหลังก็ อยาก ซื้ออยากขายก็ลอง ติดต่อมาลองมาถามเผื่อมีเหรียญอะไรตกค้างเนาะน้องก็จะได้มาอันนี้กันเนาะ ก็อันนี้ก็มาใหม่หมดนะครับ <laughs> มาใหม่หมดอันนี้ของใหม่หมดอันนี้ ครับ add ไลน์ add ไลน์กันเข้ามาครับผมเนาะอันนี้ก็เบอร์โทรน้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับผมกราบขอบพระคุณครับ